อ่า
<laughs>
ใจเย็น
รู้จักว่า
เขาบอกไม่รู้จักอะ
ว่าแต่เข้าใจหน่อยใจเรา
อะไรเอิร์ธ
ก็ได้แต่เดียวก็
เอาไปเก็บเออ
นี่ก็ล้มลงไปเลยรู้เลย
ยังเหลือเวลาอยู่เปล่า
ไม่เหลือแล้ว กดเลยเพื่อน
มาจับมาเลยกูเกินแต่ตอนแรกไอ้ ปิ้ว
อย่ากดข้ามเลยวะโอ้ เจ็บปวด
เจ็บปวดสิเรา
เอาไอติมอีกตัวหนึ่ง
นั่นคือสิ่งที่เราอยากได้
ไอติมอีกตัวหนึ่งจริงด้วย
ไอติมอีกตัวหนึ่ง
อีก ไอติมอีกตัวหนึ่งเลยว่ะ
เชียร์หลิงเต็มแล้ว
โอ้โหคิดตา
อะไรมัน
ชื่อเดดาแต่เดอ้าวเฮียใครกดยกเลิก skill วะมึง มึงเลยมึงอ่ะ
เรายังไม่ไปไหนใช่ไหม
ใช่
เปิดให้หน่อย
เอาตีนกดไหม เอาตีนกดไหม
ฮะ
เดี๋ยวกูถอดถุงเท้าแล้วกดเลย
ทำทำไม เปิดไปแล้ว10 รอบ อันนี้20 รอบ
เมื่อไหร่จะได้หูเต๋าอ่ะมันชื่อหูเต๋านี่โอ้กระโปงละ
เอ๊ะ กด skip เลยไม่ทันเลย
เปิดมังกร
เอาอะไรอีกกดดิ
เปิดมังกรเหรอ
มันคือขนมปังเลย โอ้โหกระโปงเลย เมื่อไหร่สีทองจะ <laughs> นี่ไงตัวหอกไฟอ่ะเอิร์ธ
46 ล้านแล้วเนี่ย
ก็ตัวหอกไฟไงอยากได้ไม่ใช่เหรอ
แต่มันเป็น summon หมีมาเลย
เมื่อไหร่มันจะออกสักทีว่าสีทอง
โอ้
หนักกว่าเดิมเยอะ
โอ้46แล้ว
เอิร์ธไม่ใช่1แต่ถึง2
ไอติมเต็มแล้ว ไม่ได้นับ รอบที่50แล้วมั้ง เอ๊ะมาไงไหนสุก
ชิโร่มินิวัต
ไม่มีนะไม่แก หลุดมาเฉยเลย
รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไม่ยังมีอีก
เยอะๆ โอ้
อะไรเนี่ย
ทำไมกูเกลืออย่างงี้วะ
จะคุ้มแล้วเฮียอะไรเนี่ย
เออบอกกูต้องไปแลกมาอีกแล้วล่ะ เออดองไว้เพื่อสุ่มตัวนี้เลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวอายากะมาก็เพิ่มอีก เออ เริ่มซ้ำ
กูเอาอันนี้มาแต่กูไม่เอางานมาเหี้ยไหม
กูก็เกินเหมือนมึงอ่ะ แล้วกูเผลอโยนกระเป๋าให้มันทับข้างหน้าด้วยแล้วงานกูอยู่ในกระเป๋า
แต่กูมีรูปอ่ะกูเอารูปให้ครูดูก็ได้
ไอ้รูปที่มึงถ่ายให้กูนะ
ไม่กูให้กูก็เฮ้ย มาละ
ดีลุกมานี่เครียดเลยนะหมดแล้วนะ
มาละ
เยี่ยมเมย์ไม่ปล่อยเลยตี
มาละมาละ
กลัวกลัวได้ดีลุกอีกแล้ว
เออสอนอัศนีบาทเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ตู้ไฟเหรอตู้ไฟก็ต้องเป็นไฟอะนะ เอิร์ธมือสั่นไปไรอะกลัวดินลุกเหรอ
แล้วเบากดอ่ะ เออ
นะ
เออดีลุก
แม่งมีแต่อาวุธ
เออได้เออ
นคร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 
เออได้แล้ว
ได้แล้วสุ่มไปประมาณ100 กว่ารอบ
80หรือ90นะ
ไม่โดนด้วยต่างคนเลย
โอ้อันสุดท้าย
ไม่
ออกละที่เหลือก็ดองเก็บไว้ใช่ไหม
ยังเหลือเยอะอยู่เนอะ
มึงจะสุ่มอีกเหรอ
พอแล้วมั้ง
น่าจะปั้นไหมเอิร์ธไม่ปั้นเก็บไว้เง่าๆ
ต้องปั้นดิเจอสลามน้ำแข็งทั้งสองชั้นเลยนะ มา ไอติมเต็มแล้ว
ไม่เอาไม่สนไม่เอา
อันตีของตัวไอติมคือมันจะแทงดาบมาสามเล่มใช่ไหม เออC6จะทำให้จากสามเป็นสี่อ่ะเพิ่ม damage มาอีก
ไปไหนดีวะตอนนี้นั่งโง่ๆอยู่
มึงเป็น normal แล้วเปล่าวะแก๊งเลนมังกรอ่ะ
ตอนบ่ายกูจะไปดูหนัง
คลาสสิกอ่ะ
ไม่อยากไป
โอ้โอ้ล้างบ้านไปไหนต่างล้างบ้านไปไหน ล้างบ้านไปไหน ไม่ออกล้างบ้านจะออกก่อนนี่นะหมายความว่าไงวะ
ดูหนังกับสาวกลับบ้านเลย
ถ้าป้องกูจะแตกเหรอ เย่จัง พ่อหมีเฮียเลยเฮ้ย
เออนั่นแหละ เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยโอ้ เมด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 เก็บได้ละ
อ้าว
เออ
ได้ตัวหอกมาแล้วต้องใช้หอก Battle Pass เลยใช่ไหม
เออ
มาดูคลิปที่เราส่งไปยัง
ดูแล้ว
อืม
ยังไงก็ไม่เท่เท่าตัวไฟตัวนั้นอยู่ดีหรือเปล่า
ฮะตัวไหนดีลูกเหรอ
ไม่ใช่ดีนุ ปานตะวันอะ
<laughs> อ๋อนั่นชาร์จเลยเนี่ย เออหักเลือดตัวเองครึ่งหลอดแล้วเนี่ยเบา
ไฟมีแต่ตัวหักเลือดตัวเองเขาไม่รู้เป็นควยอะไรกัน
ดีลูกไม่ใช่เนี่ย
ดีลูกใช่สิโดนไฟตัวเองเผาไง
ถ้ามันเป็นพื้นหินก็ไม่โดนแล้ว
ท่านะท่าเป็นพื้น